สวัสดีครับ FC นะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชีวิตการทำงานครับ เราจะมาดูเจ้า108นะครับ เป็นของทีมงานไร่ดินทองนะครับ เจ้า108โอ้ใหม่ๆสดๆร้อนๆครับคันนี้นะยังไม่ถึงปีนะครับรถคันนี้นะครับ มาดูว่า108คันนี้ เขาให้อะไรมามั่งนะครับนะระบบนะครับ โดยรวม อ่ะมาดูกันครับ มีดับไหม108มีดับให้ไหมเดี๋ยวดูก่อนนะครับ โอ้ เผาหลังประมาณนี้พี่น้องนะครับ เป็น ระบบ ถังน้ำมันเป็นพลาสติกนะครับนะอยู่ใต้ที่นั่งพอดีนะครับ ก็บอกจะยกสองข้างนะครับ ประมาณนี้นะครับนะโอ้ นะครับ นี่นะครับสองข้างเลยนะครับก็บอกจะยกนะ หรือว่าจะเป็นดับให้ไหมนะครับ พี่น้อง ฝนก็มาอีกแล้วนะครับนี่โอ้108เป็นโฉมนี้เลยพี่น้องนะตัวใหม่เลยนะครับนี่นะสดๆร้อนๆนะครับเนี่ย นี่ต้องถามผู้รู้แล้วนะครับ เราจะดูแผ่นเพจนะครับว่า108คันนี้ผลิตอยู่ที่ประเทศไหนนะครับ โฉมนี้น่าจะผลิตอยู่ที่ไทยเรามั้งพี่น้องนะ ยังไงนะครับ จอดคู่กับเจ้าที่5060นะครับนิวฮอลแลนด์คันเก่งนะครับ เอา เอ๊ะแผ่นเพจอยู่ในน้อยเนาะ นี่น่าอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่ก็กองนะครับ กอง โอ้ปั๊มใหญ่มากเลยนะครับปั๊มนะ โอ้ปั๊มนี่ให้มาแบบสุดๆเลยครับนะ ดูปั๊มครับนะใหญ่มากเลยนะครับเจ้า108นะครับ แรงกระชากนี่ไม่ต้องห่วงเลยพี่น้องนะขนาดนี้นะครับ โอ้โห นี่ครับ 108S นะครับ หาดูพี่น้อง มันยังเป็นโฉมเก่าอยู่นะครับพี่น้อง เอ๊ะนึกว่าได้โฉมใหม่นะครับไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ยังไม่ใช่โฉมใหม่นะครับ เราจะพาขึ้นไปดูตรง ที่นั่งคนขับนะครับ ขึ้นได้สองข้างนะครับเจ้า108รุ่นนี้นะครับนะ ขึ้นได้สองข้างเลยมี โอ้ราวจับให้อย่างดีครับยึดอย่างดีเลยนะครับนี่ เอา นั่งดูสิ โอ้เบาะนุ่มดีครับ ตรงคันเร่งก็เหมาะนะครับนะ นี่เหมาะเลยนะครับ โอ้มีกุญแจด้วยนะครับนะ ว่าได้กี่ชั่วโมงอ่ะ โอ้เพิ่งได้39เองนะครับนี่ รถเพิ่งออกมาใหม่นะครับสดๆร้อนๆเลยนะครับคันนี้นะ โอ้โห เกียร์ single shackle ครับนะ เดินหน้าถอยหลังครับ สบายคันนี้ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับนะ ชักเข้าชักออกได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ สำหรับรุ่น108นะครับของคูโบต้านี่นะครับนะ โอ้นี่เป็นเกียร์ PPO นะครับนะมีรอบเดียวนะครับ มีรอบเดียวนะครับ PPO แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำนะครับ นี่น่าจะเป็น DAF มั้งพี่น้องเนาะใช่ไหมถามผู้รู้นะครับ ตัวนี้ DAF ไหมนะครับ นี่น่าจะเป็น DAF แหละครับ ตัวนี้นะ DAF control นะครับ ตัวนี้นะตั้ง DAF นะครับ ตั้งระบบไถนะครับ หางไถนะตัวนี้นะ ใช่ไหมหรือเป็นตัวนี้ โอ้น่าจะเป็นตัวนี้ละมั้งนี่ ตัวนี้ อ๋อ ยังไม่เข้าใจระบบเจ้า108นะครับนะถามผู้รู้นะครับ นี่คือรอบนะครับ พี่น้องรอบแรงบิดนะครับ ประมาณ540อะไรเนี่ย พี่น้องนะนี่ครับ นี่นะครับ นะ ถามผู้รู้ครับนะคูโบต้า เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับนะ คันเกียร์ก็เหมาะมือครับ นี่เกียร์ต่อกระต่ายนะครับ คือเราก็จำตำแหน่งได้ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับรถคูโบต้านะครับนะ น่าจะให้ DAF มาด้วยนะมั้งพี่น้องนะน่าจะเป็น DAF แต่ตัวนี้นะครับ นี่ DAF แน่นอนนะครับ ตัวนี้ผมว่า DAF แน่นอนนะครับนี่ตั้ง DAF นะ นี่รอบ PPO นะครับ พี่น้องนี่540นะครับ รอบนะ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับโอ้ ของใหญ่ของใหญ่นะครับ มีไฟฉุกเฉินให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโอ้ ปรับกิโลเมตรได้สบายนะครับ นี่ ทีนี้จะเป็น four wheel นะครับนะ four wheel แน่นอนนะครับ ตัวนี้นะ four wheel จะเป็นระบบไฟฟ้านะครับนะโอ้ เอาใช่จริงๆด้วยครับนะอันนี้ก็จะเป็นกันฟรีนะครับ นี่ กันฟรี ปรับการขึ้นลงของผานนะครับ ช้าเร็วนะนี่ ก็จะมีตัวนี้ครับเนี่ย four wheel นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ จุดหนึ่งนะ เป็น manual ให้นะครับฝั่งนี้นะ จะมีเบรกมือนะครับ นี่ก็ low high นะครับ มีต่อกระต่ายตรงนี้อีกนะครับนะโอ้ระบบเยอะนะครับนะ มีให้สองตัวเลยครับสองด้านเลยนะครับนี่นะโอ้ คุ้มค่าคุ้มค่าครับนะ เครื่องเดี๋ยว <coughs> วันทำงานนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกครั้งนะครับ นะ ออกมาช่วงรูเปิดหีบนะครับ ช่วงเมื่อกี้นะครับนะ ช่วงที่ออกมานะครับ เอ๊ะ เราไม่เห็นแผ่นเพจนะครับนะ ดูสิ โอ้ น่าจะเป็นรถมาจากไทยแหละครับ พี่น้องนะ รถผลิตในไทยนะครับคันนี้นะครับ นี่ TH นะครับ TH ไทยแน่นอนนะครับ เห็นไหม FC เห็นไหม TH นะครับนะ ดูจาก serial number นะครับ อ๋อ น่าจะเป็นรถไทยแหละพี่น้องนะครับ โอ้ ยิ่งใหญ่นะครับ ว่าลุยงานหนักได้สบายๆนะครับ เห็นนี้นะครับ โอ้ สวยงามครับ สวยงามนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใบมีดใหญ่เลยครับนะ เทียบใส่กันอยู่กับเจ้า 5060 นะครับนะ โอ้ ใบที่ต่างกันเลยนะครับนะ จอดเทียบกันครับนี่ โอ้ นะ หนึ่งพี่นิวนะครับ พี่นิวเจอพี่ครูนะครับ นี่ โอ้โห <laughs> สมุไรนะครับ หนึ่งสมุไรนะครับ นี่ก็ทางเมืองผู้ดีนะครับ นะ <laughs> อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้นะครับ เราพามาดูเจ้า 108 นะครับ M108S นะครับนะ รถใหม่ของทางทีมงานไร่ลินทองนะครับนะ เราว่าจะเข้ามารีวิวนานแล้วแหละครับนะ ยังไม่มีโอกาสนะครับ วันนี้โอกาสดีนะครับ ก็มาขอรีวิวสักหน่อยนะครับนะ โอเคครับ เดี๋ยวตามต่อนะครับสำหรับคันนี้นะ หน้างานนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ที่นี่ครับ สวัสดีครับ